พังงาจัดพิธีมอบรางวัลและเกียรติบัตรแก่ครูสอนดีจังหวัดพังงาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตามโครงการสังคมไทยคืนครูดีให้ศิษย์เชิดชูยกย่องครูสอนดี เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ห้องปัญญีโรงแรมภูงา อำเภอเมืองจังหวัดพังงา นายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานพิธีมอบรางวัลและเกียรติบัตรแก่ครูสอนดีจังหวัดพังงาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีนายฉกาจพัฒนกิจวิบูลย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาคณะกรรมการคัดเลือกครูสอนดีจังหวัดพังงาหัวหน้าศูนย์ราชการนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครูสอนดีและคณาจารย์เข้าร่วม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงากล่าวว่า ตามมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการแผนปฏิบัติการปฏิรูปประเทศไทยเพื่ออนาคตคนไทยที่เท่าเทียมและเป็นธรรมในประเด็นการสร้างอนาคตของชาติด้วยการพัฒนาคนเด็กและเยาวชนโดยการดำเนินโครงการสังคมไทยร่วมกันคืนครูดีให้ศิษย์เชิดชูยกย่องครูสอนดีและการสร้างโอกาสทางการศึกษาและพัฒนาทักษะอาชีพให้กลุ่มเด็กและเยาวชนให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน หลักการนี้จึงมุ่งสู่แนวทางการปฏิบัติเฟ้นหาและส่งเสริมสนับสนุนยกย่องครูสอนดีทั้งในและนอกสถานศึกษาภายใต้การดำเนินงานของคณะกรรมการเพื่อการคัดเลือกครูสอนดีและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาระดับจังหวัดและระดับท้องถิ่นโดยมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาเป็นผู้ดำเนินงานด้านธุรการและงบประมาณ สำหรับจังหวัดพังงามีครูที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นครูสอนดีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน เจ็ดสิบหก ท่านซึ่งได้รับเกียรติบัตรและเช็ครางวัลรายละ หนึ่งหมื่น บาทและยังมีครูผู้รับทุนสอนดีจำนวน สอง ท่านซึ่งจะได้รับเงินเพิ่มเติมอีก สองแสนห้าหมื่น บาทเพื่อใช้ดำเนินงานโครงการสำหรับเด็กด้อยโอกาสซึ่งกำหนดจะเดินทางไปรับทุนณศูนย์ประชุมไบเทคบางนาในวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับการคัดเลือกทุกท่านหวังว่ารางวัลแห่งความดีจะเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดพลังที่จะมุ่งมั่นทำหน้าที่ครูดีแก่ประเทศชาติต่อไป